จะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งจะซื้อที่สักแปลงหนึ่งอย่าเพิ่งเชื่อคนขายนะครับคนขายเขาพูดเพื่อจะเอาเงินนะครับใจเย็นๆนะใจเย็นๆเลยนะครับบางทีซื้อสองร้อยตารางวาบ้านพร้อมที่ดินอาจจะเหลือแค่ร้อยกว่าตารางวาก็ได้บางทีซื้อบ้านนะครับเขาบอกบ้านใหม่เขาอาจจะเอาบ้านเก่าๆมาทาสีแล้วย้อมแมวขายก็ได้นะครับหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งเชื่อผมไปสอบถามกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นบ้านเพิ่งสร้างใหม่พี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับไปคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วกันพี่ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อ่าพี่ครับผมถามก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะถามพี่อย่างละเอียดเลยผมไม่เข้าข้างพี่นะ
ค่ะ
อ่าพี่อะไรครับเนี่ยครับ
ชื่อสุค่ะ ที่ไม่สวยสุไม่ขายค่ะ
พี่สุที่ไม่สวยสุไม่ขาย
ค่ะ
นะโด่งดังเหมือนกันนะครับพี่ <laughs> ทีนี้เรามาดูกันว่าอ่าหน้าสื่อนี่พี่มีคนรู้จักเยอะเลยนะครับพี่สุ
ค่ะ
กับหลังสื่อจะเหมือนกันหรือเปล่าอ่าผมถามอะไรพี่ตอบตรงๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อ้อมนะ
ไม่อ้อมค่ะ
ไม่อ้อมแล้วก็เป็นยังไงเป็นอย่างนั้นเลยนะพี่นะ
ค่ะ
อ่ะพี่สุเดี๋ยวเดินมากับผมนิดนึงนะครับพี่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ตำบลลางสาลีอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ตำบลสาอาอะไรนะพี่
ลางสาลีค่ะ
ลางสาลี่
ค่ะ ท่าม่วงค่ะ
ท่าม่วง
จังหวัดกาญจนบุรีห่างกรุงเทพร้อยสิบกิโลค่ะ
กาญจนบุรี อ่ะพี่พี่สุก็ว่าไปไม่ใช่ว่าร้อยแปดสิบกิโลแล้วพี่มาโกหก
ร้อยสิบค่ะ
ร้อยสิบ
ค่ะ
อ่ะพี่อย่างนี้มันอยู่ใกล้อะไรบ้าง
อ่าห่างวัดถ้ำเสือประมาณสิบ สิบแปดกิโลไม่เกินนะคะแล้วก็อ่าห่างอำเภอเมืองสามสิบกิโลค่ะ
อ่ะเดี๋ยว อ่ะพี่สุเดี๋ยวมายืนตรงหน้ากล้องนิดนึงแล้วกวนพี่นิดนึง
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าพี่สุบอกว่าห่างจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโล
ร้อยสิบกิโลค่ะ
ถ้าคนเขาจะจับพิกัดมาตรงนี้พี่จับอะไรได้บ้าง
ตับอ่าอบตลางสาลี่ได้เลยค่ะ
อบตลางสาลี่
ค่ะ
แสดงว่าแต่ละคนมันไม่เท่ากันเพราะเขาอยู่ต่างบ้านกัน
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจับอบตลางสาลี่มาเลย
ค่ะ
แล้วเราห่างจากอบตไกลไหมพี่
สองกิโลค่ะ
สองกิโล
ค่ะ
อ่ะโอเครู้แล้วเราว่าพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วพี่สุครับ พื้นที่ตรงนี้มันเป็นโฉนดสีอะไร
โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะ
คุดแดงพร้อมโอน
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใครชอบพี่ มาขอดูเนี่ยมาดูที่แล้วพร้อมดูโฉนดได้เลย
ได้ค่ะ
แล้วพี่เอาโฉนดตัวจริงมาให้ดูด้วย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับแปลงนี้พี่ผมถามก่อนนะ พื้นที่เมื่อกี้ผมถามไปแล้วอีกรอบหนึ่งพี่มันกี่ตารางวานะ
สองร้อยสี่ตารางวาค่ะ
ครึ่งไร่นะพี่นะ
ใช่ค่ะ
สองร้อยสี่ตารางวานี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยเห็นอะไรให้อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่าสองร้อยตารางวาไปคุดแดงมาสามารถตรวจสอบโฉนดได้พี่สุแล้วผมอยากจะรู้ก่อนที่ผมจะถามราคาพี่เนี่ยแถวเนี้ยแถบเนี้ยย่านเนี้ยเวิ้งเนี้ยน้ำท่วมไหมพี่
ไม่ท่วมค่ะ เป็นที่ดอนค่ะ แต่ถ้าอ่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่มั่นใจนะคะอ่าขับรถมา survey แล้วก็ถามชาวบ้านถามร้านค้าได้เลยค่ะว่าน้ำเคยท่วมไหมใช่ค่ะ
ได้หมดเลย อ่าเพราะพี่เป็นพี่เป็นคนขายไง
ใช่ เดี๋ยวไม่เชื่อ
พี่ก็ต้องบอกว่าไม่ท่วม
ใช่ค่ะ
อ่ามันอาจจะท่วมก็ได้เพราะฉะนั้นมาสุ่มถามได้เลย
ใช่ ค่ะ
ว่าน้ำท่วมไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็สบายใจได้ข้อหนึ่ง เดี๋ยวก่อนที่ผมจะถามตรงนี้พี่พี่สุมีที่ดินเงินผ่อนด้วยเหรอ
มีค่ะ
อยู่ตรงไหนพี่
อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยค่ะ
ติดกันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
กี่ตารางวาพี่
สองร้อยตารางวาค่ะ
สองร้อยตารางวาไฟฟ้ามีไหม
ค่ะ มีค่ะ ไฟฟ้าสามเฟสค่ะ
ไฟฟ้าสามเพศ
ค่ะ
ประปาละพี่
ประปาหมู่บ้านค่ะ แทงอยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ไหลแรงไหมพี่น้ำ
น้ำแรงแน่นอนค่ะ
อ่ะโอเครั้วล่ะครับ
รั้วก็มีให้สามด้านค่ะ
ไอ้ถังไฟไอ้แท่งฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแทงฟ้า
อ่าไฟฟ้าก็อยู่ตรงนี้แล้วนะพี่นะแสดงว่าน้ำมีไฟมี
ใช่ค่ะ
นะครับผมถามที่ดินเงินผ่อนก่อนนอกเรื่องก่อนไม่ไม่ไม่ถามแปลงนี้พี่ผ่อนได้กี่งวด
ผ่อนได้ห้าสิบสองงวด งวดละ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะ
ห้าสิบสองงวด
งวดละ เจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะว่างแค่สองแปลงเท่านั้นนะคะ
มัน มีอยู่สองแปลง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บอกมันมันไม่ได้มีสิบแปลงนะพี่บอกสองแปลงนะ
สองแปลงค่ะ
สองคือสอง
ใช่ค่ะ
อ่า
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
โอเคพี่มีรู้ว่าผมถามไปแล้วมีให้แน่นอน
มีค่ะ
อ่าพี่ เดี๋ยวผมถามเข้าประเด็นแปลงนี้ก่อนเมื่อกี้รู้แล้วล่ะว่าพี่มีแปลงข้างๆเนี่ยผ่อนได้ห้าสิบสองงวดสองร้อยตารางวาเงื่อนไขก็มาคุยกันนะครับอย่างหลังเนี้ยที่เรายืนอยู่เนี่ยพี่บ้านสร้างใหม่จริงหรือเปล่า
ค่ะ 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 สร้างใหม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจก็ย้อนไปดูใน Facebook ในเพจ Facebook สุดได้เลยค่ะ
อืมเสร็จตอนไหนพี่
ค่ะ อ่า เสร็จเมื่อประมาณเดือนธันวาค่ะ
พี่ไม่ได้เอาบ้านเก่าเมื่อสิบปีที่แล้วมาทาสี
เดือนธันวา ไม่ใช่ค่ะ <laughs> เพราะว่าในรูปที่เราโพสต์เนี่ยค่ะ
ทุก
เรื่องข้อมูลของบ้านก็จะมีวันที่อยู่ใต้ ใต้รูปเลยค่ะ
แต่ คือมีหลักฐานให้หมด
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ตัดต่อนะพี่นะ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าโอเคผมสบายใจแล้วบ้านมีเลขที่หรือยังพี่
มีเลขที่แล้วค่ะ
เลขที่อะไรพี่
ห้าสิบแปดทับสองค่ะ
แสดงว่าใครมาดูเนี่ยจะวางมัดจำเนี่ยขอดูทะเบียนบ้านได้เลย
ดูได้เลยดูใบอนุญาตก่อสร้างได้เลยว่าเราขออนุญาตก่อสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะ
อ่า อ่ะผมถามพี่สุก่อนนะฮะบนพื้นที่สองร้อยตารางวาบ้านหลังเนี้ยพร้อมที่ดินเนี่ยพี่ขายเท่าไหร่
หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นค่ะ
หนึ่งจุดแปดเจ็ด
ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี นิดนึงนะครับผมไลฟ์สดอยู่ด้วยนะครับฝากพิมพ์มาหน่อยแล้วกันว่าพี่จะขาย หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้านเดี๋ยวผมจะถามเบอร์ให้อย่างละเอียดเลยนะครับวันนี้ผมมาแนว hardcore แนวเขาเรียกว่าทะลุทะลวงข้อมูลให้หมดเลย
ค่ะ
บ้านหลังนี้พี่กี่ห้องนอน
หนึ่งห้องนอนสองห้องน้ำค่ะ
หนึ่งห้องนอน
ค่ะ
สองห้องน้ำ
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ข้างบนกับข้างล่าง
ใช่ค่ะ พื้นที่รวมทั้งชั้นบนทั้งชั้นล่างนะคะ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ
เจ็ดสิบสองตารางเมตรอ่าข้างบนนี่คือห้องนอนใช่ไหมพี่
ค่ะ ห้องนอนค่ะ แล้วก็เป็นลานระเบียงชมวิวค่ะ
เป็นดาดฟ้า
ใช่ค่ะ
เอาง่ายๆห้องนอนพี่อยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
ห้องนั่งเล่นห้องครัวอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
อ่าแต่ผมจะไม่พาไปดูข้างในเก็บไว้ให้ท่านผู้ชมมาดูเองด้วยแล้วกันนะพี่นะอ่าโอเคครับนี่
ใช่ ค่ะ
หนึ่งจุดแปดเจ็ดล้านอ่ะรู้แล้วข้อมูลตรงนี้ว่าเป็นอย่างนี้ทีนี้พี่ผมถามนิดนึงพี่สุเดินมากับผมหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้ดูกายภาพพื้นที่หน่อยนะครับ
เจ็ด ค่ะ ค่ะ
ประตูรั้วอะไรมีหมดแล้วนะพี่นะ
ค่ะ
กลางคืนเนี่ยพี่แถวนี้เปี่ยวไหม
ไม่เปลี่ยวค่ะ เพราะว่าทางเข้า ทางเข้ามาโครงการก็จะเป็นบ้านคนซ้ายขวาริมถนนลาดยางก็มีบ้าน แล้วก็มีร้านค้าค่ะ
ไม่เปี่ยวแต่เย็นกินเหล้ากันเต็มไปหมด
ไม่ อ่า ก็อยู่กันเงียบๆนะคะ
สงบเหรอพี่
ใช่สงบค่ะ
เอ้าพี่สุไม่ได้มาอยู่พี่สุจะรู้ได้ยังไง
อ่า ก็มาบ่อยอยู่นะคะ
มาอยู่
<laughs> ค่ะ
ใครมาดูนะ
มาอยู่จนจะเป็นคนในพื้นที่ซะแล้วค่ะ
อ่าพี่
ค่ะ
เย็นเย็นย่องมาดูได้ใช่ไหม
มาได้เลยค่ะ
อ่าอย่างที่ผมถามพี่สุนะครับปัญหาฝากท่านผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะครับบางทีไปดูบ้านดูที่ดินเนี่ยกลางวันมันอาจจะเงียบสงบกลางคืนเขาอาจจะ
ค่ะ
<laughs> ดิ้งกันนะครับสังสรรค์กันนะครับบางคนไม่ชอบก็จะรู้สึกไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นมาสืบข้อมูลให้ดีแล้วกันนะครับ
ค่ะ
แล้วมีทะเลาะกันบ่อยไหมพี่แถวนี้
ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอะไรเลย เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ อ่า นิสัยโอเคค่ะ
ถือว่าได้อยู่
ใช่ เพราะว่าสุเป็นคน ที่อื่นนะไม่ใช่คนพิการนะคะไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนที่รางสาลี่นะคะแต่มาทำที่จัดสรรที่เนี่ยค่ะก็ประมาณสองปีแล้วไม่เคยมีปัญหากับใครเลยค่ะ
พี่สุรู้สึกว่าคนในพื้นที่เป็นมิตร
เป็นมิตรค่ะ
อ่าฝาก
น่ารักมาก
ฝากทุกท่านเวลาไปดูที่ที่ไหนนะครับลองไปสืบด้วยตัวเองลองไปพูดคุยกับคนในพื้นที่ด้วยตัวเองบางทีเขาเป็นมิตรกับพี่สุแต่เขาอาจจะไม่เป็นมิตรกับคนนี้ก็ได้
ใช่ ค่ะ
บางคนอาจจะชอบหน้ากันกับคนนี้อีกคนนึงอาจจะคอมเมนต์กันก็ได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เวลาจะซื้อที่ซื้อบ้านลองแวะไปคุยกับเพื่อนบ้านดูก่อนละกันอ่าโอเค
ใช่ค่ะ
พี่นะฮะอย่างนี้ผมผมขอท้าทายนิดนึงครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
พี่สุบอกน้ำไม่ท่วมเนี่ยใครจะมาดูแปลงพี่เนี่ยผมให้สุ่มสุ่มนะเรียกว่าสุ่มขับรถเช็คคราบน้ำตามเสาไฟตามบ้านคนอื่นได้ไหม
ได้เลยค่ะ
อ่าน้ำป่าก็ไม่มีนะพี่นะ
ไม่มีค่ะ
อ่ะโอเคครับแล้วหลังสีฟ้านั่นใครพี่
อันนี้ลูกค้าอยู่ในอยู่กรุงเทพค่ะอยู่ในเมือง
ลูกค้าพี่สุ
ใช่ค่ะเป็นข้าราชการค่ะเขาก็จะมาพักเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดค่ะ
อืม อ่ะโอเคครับไม่ใช่บ้านล้าง
ไม่ใช่ค่ะเพิ่งเสร็จเหมือนกันนะคะเพิ่งเสร็จไม่นาน
อ่ะโอ อ่าเสร็จมันมาเลยนะครับผมหันมาในนี้ก่อนนี้พี่นิดนึงฮะนี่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 ให้ดูอย่างละเอียดเลย
ค่ะ
โอ้แล้วบ้านนู้นกำลังสร้างนั่นบ้านใครพี่
บ้านลูกค้าเหมือนกันค่ะ
ที่กำลังสร้างอะนะ
ใช่ค่ะ
เอาแสดงว่าซื้อแล้วมาอยู่ได้จริง
อยู่ได้จริง
ไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่มีค่ะ
อ่ะ ผมถามนิดนึงพี่สุครับที่พี่สุบอกว่าที่เงินผ่อนห้าสิบสองงวดมาอยู่ตรงไหน
อยู่ด้านหลังนี้เลยค่ะ ติดกับบ้านติดกับแปลงบ้านนี้เลยค่ะ
เช็ค อ่ะพี่เช็คเครดิตบูโรไหม
ไม่เช็คค่ะ
เครดิตบูโรก็ไม่เช็ค
ไม่เช็คค่ะทำ
แบ็คลิสต์ล่ะ
ไม่เช็คค่ะเราจะมีสัญญานะคะอ่าสัญญา อ่าเช่าซื้อค่ะ ผู้ครอบครอง
ผ่อน ผ่อนโดยตรงกับเจ้าของโครงการ
อ่าใช่ใช่ใช่เจ้าของก็คือสุนะคะแล้วก็อ่าผู้ครอบครองก็คือลูกค้าเหมือนซื้อรถค่ะ
อ่า ห้าสิบสองงวด
ค่ะ
เฉลี่ยเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท
เจ็ดพันเก้า
เข้ามาคุยได้เลยเอกสาร
ใช่ค่ะ
statement อะไรไม่ไม่ไม่ดู
ไม่ดูค่ะแค่สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนค่ะ
อ่า สมมุติผ่อนกับพี่สุแล้วเนี่ยปรากฏว่ากำลังผ่อนอยู่เนี่ยพี่นะ ผ่อนได้สักครึ่งทางอ่ะสมมติว่าห้าสิบสองงวดครึ่งหนึ่งสักยี่สิบงวด
ค่ะ ค่ะ
พี่จะหนีเลยไหมเนี่ย
ไม่หนีค่ะเพราะว่าสุยังทำอีกหลายโครงการค่ะ
อ่ะแล้วตอนนั้นนะพี่คนมาวางเงินผ่อนเนี่ยเขาสามารถขอเอกสารพี่ด้วยไหมได้ไหม
ได้ค่ะได้มีมีให้ค่ะมีให้ ในในในสัญญาต้องมีอ่าเอกสารประกอบค่ะ
เพราะฉะนั้น สบายใจได้ว่าผ่อนกับพี่แล้วพี่ไม่หนีแน่
ใช่ค่ะ
บางคนพี่มีเจ้าของโครงการหลายๆคนหลายๆที่พี่ผ่อนได้แป๊บเดียวปิดมือถือหนีย้ายสัมมโคอ่าเขาเรียกนะสัมมโนครัวหนี
ไม่ค่ะ
ย้ายถิ่นฐานหนี
ค่ะ
ไม่มีอย่างนั้น
ไม่มีค่ะ
แล้วกำลังผ่อนอยู่เนี่ยพี่สามารถมาปลูกบ้านได้ไหม
ได้ค่ะก็เนี่ยค่ะลูกค้าเขาก็เริ่มวางเสาทำเสาค่ะ
อืม พี่ไม่ฟ้องไล่นะ
ไม่ค่ะ
อ่าโอเคผมถามให้ละเอียดยิบเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วต้องถมดินอีกเยอะไหมพี่
ไม่ต้องถมแล้วค่ะเพราะว่าเป็นเนี่ยเหมือนบ้านนี้ก็ไม่ได้ถมนะคะ
อ่า
สร้างได้เลยเพราะเป็นที่ดอนที่สูงอยู่แล้วค่ะ
ที่สูงค่อนข้างจะสูงอย่างนั้นว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับพี่นี่เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับสัญญาณมือถือเป็นยังไงพี่
ค่ะ สัญญาณก็ ก็ดีนะคะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ได้ติดขัดค่ะ
คือคนมาอยู่เนี่ยพี่
ค่ะ
มีสัญญาณให้ใช้
มี
เกือบทุกเครือข่ายมีพี่พี่สุใช้เครือข่ายอะไร
อ่า เอ ไอ เอส วัน ทู Call
มีทุกพื้นที่ทุกตารางเมตรไหมพี่
ก็ส่วนใหญ่จะมีไม่ค่อยมีปัญหานะคะ
ผมเจอมาแล้วพี่
มีบางทีอาจจะแบบช่องเขาที่เวลาขับรถอยู่สักประมาณอ่าหนึ่งกิโลอะไรเงี้ย
ในระหว่างเดินทางอาจจะมีสัญญาณขาดขาดบ้างแต่มาอยู่ในพื้นที่พี่สองร้อยตารางวานี่สัญญาณเต็ม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะผมเจอมาอย่างนี้พี่ผมไปรีวิวบ้านไร่หนึ่งนะสมมติว่าในพื้นที่หนึ่งไร่ครึ่งหนึ่งเนี่ยไม่มีสัญญาณแต่อีกครึ่งหนึ่งมีนั้นนั้นท่านผู้ชมที่จะมาซื้อนี่ลองนะลองมาถึงปุ๊บลองเล่นเน็ตดูลองโทรดูแล้วกัน
ค่ะ อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
อ่ะสัญญาณโทรส่วนใหญ่ยังมีพี่แต่สัญญาณเน็ตไม่ค่อยมี
ค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่ บ้านหลังเนี้ยวางเงินจองเยอะไหม
อ่าถ้าเกิดลูกค้าจะซื้อสดนะคะ เราก็จะให้จองสามหมื่นค่ะ
สมมุติว่าวันนี้
ค่ะ
ผมเป็นลูกค้ามา
ค่ะ
ผมจะต้องเป็นคนที่ละเอียดละออมาดูเอกสารพี่ทั้งหมดมาทำสัญญาอย่างละเอียดเตรียมเงินมาสามหมื่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ให้เวลานานไหม
ให้เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็คือไปโอนกันที่สำนักงานที่ดิน
ใช่ค่ะ
แล้ววันที่ไปโอนที่สำนักงานที่ดินเนี่ยพี่จะมาเรียกเก็บนู่นเรียกนี่อะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะราคานี้คือราคาณที่คุยณที่วันทำสัญญาคือจบค่ะ
จะ พี่สุจะมาอ้างไหมว่าเอ้ยเนี่ยค่าโอนมันแพงค่าใช้จ่ายแพงมาขอคนละครึ่ง
ไม่มีค่ะ
รับประกันว่าไม่มี
ไม่มีค่ะ
ผมได้บันทึกเทปไว้หมดแล้ว
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าค่าโอนต้องเท่าไหร่ยังไงเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่ะโอเคครับวันนี้อ่ะพี่นิดนึง เอฟ ซี ถามมาว่าอยู่ที่ตำบลอะไรนะ
ตำบลลางสาลี่ค่ะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ที่พี่บอกว่าห่างจากกรุงเทพร้อยกว่ากิโล
ร้อยสิบกิโลค่ะ
อ่าโอเคครับแถวนี้ภูเขาเยอะพี่ผมถามอีกนะครับผมรู้แล้วพี่บอกว่าน้ำไม่ท่วม
ค่ะ ค่ะ
น้ำป่ามันเคยมีไหม
ไม่เคยค่ะ ไม่มีค่ะ
ประวัติไม่มี
ไม่มีค่ะ
แล้วหน้าร้อนนี่ร้อนตับแลบเลยไหม
ก็หน้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันทุกที่นะคะ คือเราเราก็ยอมรับเรื่องเรื่องหน้าร้อนนะคะ ว่าร้อนจริงๆร้อนเหมือนกันทุกที่ เพราะกรุงเทพสุอยู่ก็ร้อนเหมือนกัน
อา
ค่ะสี่สิ่บองศาเหมือนกันนะคะ
โอเคพี่เป็นคำตอบที่ดีบางคนเขาบอกไม่ร้อนถือว่าเป็นคำตอบที่ดีแต่ที่นี้มันจะร้อนมากร้อนเนาะ
ค่ะ ร้อนค่ะ ร้อนแต่หน้าหนาวก็จะหนาวกว่ากรุงเทพนะคะ เนี่ยเหมือนตอนนี้ค่ะ
อ่า
ที่ยืนอยู่กลางแดดก็ไม่ได้ร้อนมากค่ะรู้สึกมีลมเย็นใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าร้อนเป็นปกติแต่มันโชคดีคือมันมีลมมันเป็นที่โป่ง
ใช่มีลม ใช่ค่ะ
มันมีช่องเขา
ค่ะ
อ่าแล้วแถวนี้พี่เขาบอกเมืองกาญเนี่ยเขื่อนมันจะแตก
เขื่อนแต่ก็อยู่ไกลมากเลยนะคะร้อยร้อยกว่ากิโลนะคะ
ไม่เกี่ยวกัน
ใช่ค่ะร้อยร้อยร้อยสิบกิโล
อ่าของเรานี่ค่อนไปทาง มันอยู่ติดอำเภออะไรบ้างพี่ท่าม่วงเนี่ย
พอกันเลย พอกันเลยกับกรุงเทพระยะทางกับเขื่อนนะคะ
อ่าของเราเนี่ยพี่มันอยู่ใกล้อะไรบ้างหมายความว่าอำเภอ
อ่าอยู่ใกล้วัดถ้ำเสือค่ะ
อำเภออำเภอข้างเคียงพี่
อำเภอข้างเคียงก็ด่านมะขามเตี้ยค่ะหนองตักยาค่ะ
อ่าโอเคครับพี่อ่ะ
แล้วก็สวนผึ้งก็ประมาณหกสิบกิโลค่ะ
อ่ะโอเคแสดงว่าไม่ไกลสวนผึ้งมาก
ไม่ได้ไกลค่ะ
อ่ะพี่เดี๋ยวไปเดินไปดูตรงนู้นนิดนึงแล้วไอ้ที่เห็นเนี่ยพี่สวนยงสวนหย่อมเนี่ย
ค่ะ
ให้หมดเลยทุกอย่าง
จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ดูแลให้ด้วยค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามานะครับบางทีผมบอกอีกครั้งหนึ่งบางคนเขาเพิ่งเข้ามาพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับพื้นที่สองร้อยตารางวาพี่ก็ขายอยู่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้าน
ค่ะ
ลดหรือต่อรองได้อีกมั้งไหมพี่
ก็ให้ลูกค้ามาดู ที่บ้านที่ก่อนหน้าที่ก่อนหน้าบ้านก่อนที่บ้านก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องราคารถ
เอาง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านแบบพูดตรงๆไม่ต้อง
ใช่ ต้องมา
ไม่รักษาน้ำใจกันคือ
<laughs> ค่ะ
ราคาปกติเนี่ยเปิดไว้ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ล้าน เดี๋ยวลดให้บ้างนะมาคุยกันนะครับลดแบบเป็นธรรมแต่อย่าเพิ่งโทรมากิ้งลดได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
ให้มาเดินดูก่อนให้มาดูเส้นทางก่อนแล้วเดี๋ยวราคาค่อยมาคุยกันอ่าอย่างนั้นสบายใจดีกว่านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมเจอมากิ้งลดได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลยอยู่ว่าอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรต่อรองไว้ก่อนอันนั้นมันก็ไม่ถูกไม่ควรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วผมถามพี่สุนิดนึงนะครับพี่ไอ้ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเวลาคนมาวางจองวางมัดจำต้นมงต้นไม้เนี่ยพี่จะขุดออกเลยไหม
ไม่ขุดค่ะ <laughs> ไม่ขุดไม่เอาค่ะ
ไม่ไม่เอาไปที่อื่นนะ มันมีอีกพี่
ปลูกแล้วปลูกเลยนะคะริมรั้วเนี่ยเราก็ปลูกต้นไม้ไว้เรียบร้อยืเป็นแนวรั้วเลยนะคะ
อ ม อ่ะโอเคพี่ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หัวใจสักคนละ
ค่ะ
สามสี่ ดวงมันมีอย่างนี้ผมไปเจอมา ตอนที่ไปรีวิวในภาพสวยๆอย่างเงี้ยพอวางคนมาจองสัก สามหมื่น ห้าหมื่น ปุ๊บวันรุ่งขึ้นขุดต้นไม้ออกมาเลย
ไม่ค่ะ
อ่ามันก็เสียน้ำใจกันเพราะ
ไม่ไม่ไม่ทำแบบนั้นค่ะเพราะว่าเราก็ชอบให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ่ะโอเคพี่โอเคพี่พี่เดินไปกับผมนิดนึงนะครับโคมไฟนี่ก็ไม่เอาออกนะ
ค่ะ ไม่เอาออกค่ะ
อ่ามีทุกหัวเสานะพี่นะ
มีค่ะแล้วอ่าตอนกลางคืนนี่สว่างนะคะสว่างเลย
อืมน้ำที่เห็นนี่คือน้ำประปาใช่ไหมพี่
น้ำประปาค่ะ
แล้วผมถามพี่สุเป็นเรื่องปัญหาโลกแตกพี่ตอนนี้มันยังเป็นฤดูหนาวอยู่นะครับพี่สุมาในร่มไหนก็ได้อ่าน้ำประปาเนี่ยมันยังไหลแรงอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
หน้าแรงผมถามตรงๆเลยพี่เมษาเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนอะ
เมษาก็ปกตินะคะเพราะที่นี่น้ำไม่ได้ขาดแคลนไม่ได้แห้งแล้งค่ะ
ก็ยังไหลอยู่
ไหลค่ะไหล
ไม่แย่งกันหูดับตับไหม้กับเพื่อนบ้าน
ไม่ไม่ไม่ได้แย่งกันแล้วก็แท้งประปาก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ
ประปาอยู่ข้างหลังผมนี่
ใช่
หรือถ้ากลัวก็คือซื้อแทงนะอ่าอะไรแทงน้ำมาเก็บไว้
อ่ามาเก็บไว้ใช่
อ่าผมถามพี่สุอีกวันนี้ผมมาในสไตล์ถามเอาข้อมูลทั้งหมดเลย
ค่ะ
พี่คิดว่าคนเข้ามาซื้อที่พี่เนี่ย มันได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ได้ประโยชน์อะไรว่าอยู่ได้จริงค่ะ
หนึ่งอยู่ที่จริง
ใช่ค่ะ
ข้างบนคือห้องนอน
ใช่ค่ะแล้วก็ได้วิวสวยๆได้อากาศดีๆค่ะ
อ่าข้างล่างคือ มีภูเขารอบด้านด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมคอมเมนต์พี่อย่าว่าผมนะ
ค่ะ
บันไดมันเป็นบันไดวนบันไดลิง
เป็นบันไดวนค่ะ
อ่าบางคนเนี่ยอาจจะเวียนหัวนิดนึงเวลาขึ้นอ่ะให้มาดูก่อนนะครับจุดคอมเมนต์ของผมมีข้อเดียวคือเป็นบันไดวนแล้วข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
มีดาดฟ้าชมดาวก็จริงมันเป็นข้อดีนะครับแต่ต้องขึ้นบันไดนี้เช้าเย็นบางคนเช้าตื่นมาสลืมสลืออาจจะไม่ได้ลงบันไดก็ได้อาจจะร่วงลงมา
ค่ะ เราเราแก้ไขให้ได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อจริงๆเราก็เปลี่ยนได้ค่ะ
อ่ะให้มาคุยเถอะขอให้มาคุย
ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้อ่าที่ทำเนี่ยคือเป็นดีไซน์ประมาณว่าให้เป็นอ่าสไตล์รีสอร์ทอะค่ะให้ดูแบบว่ามีอ่าเป็นสไตล์แบบ
อ่ะ อื ม
modern นิดนึงค่ะ
เห็นภูเขารอบด้าน
ใช่ค่ะแต่วิวด้านบนสวยจริงๆนะคะแล้วก็
อ่า ต้องมาดู
นอนนี่ไม่ต้องปิดประตูเลยนะคะเปิดไว้ชมวิวได้เลยสวยมาก
อ่ะ พี่อย่างนี้พี่สุผมถามนิดนึงสมมุติว่าผมเป็นลูกค้าผมนัดพี่เนี่ยมาชมตอนแปดโมงเช้าสมมุตินะพี่นะ
ค่ะ
ยังไม่วางจองอ่ะผมยังไม่เชื่อใจพี่ยังไม่เชื่อใจในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่เชื่อใจในตรงนี้
ค่ะ
บ่ายผมย่องมาดูอีกพี่จะว่าไหม
โอ้ได้เลยค่ะได้ทั้งวัน <laughs> จนมืดเลยค่ะ
แต่พี่สุไม่ พี่สุไม่ต้องมาเดี๋ยวผมมาเองสมมติ
มาได้เลยไม่ต้องมาก็ได้ค่ะส่ง
อ่ะ
location ให้ได้เลย
แล้วกลางคืนผมย่องมาดูอีกได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ต้องเข้ามาในพื้นที่แต่ขับรถ
ได้เข้ามาก็ได้ค่ะเข้ามาดูข้างหน้าแต่เราปิดประตูไว้ก็มาดูได้เลย
อ่า ขับรถสำรวจดูว่ามันดีจริงไหม
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะก่อนที่สุจะมาซื้อที่แล้วก็ขายให้ลูกค้าทุกคนเนี้ยค่ะสุก็ survey ก่อนมาเป็นปีสองปีเลยนะคะถึงจะอ่ามีความมั่นใจแล้วว่าที่นี่อ่าลูกค้าอยู่ได้จริงค่ะถึงจะซื้อแล้วก็แบ่งขายให้ลูกค้าค่ะ
อ่า อ่ะครับพี่พี่ผมถามยียวนกวนประสาทพี่นิดนึงครับ
ค่ะ
ข้างหลังพี่อ่ะ
ค่ะ
ต้นอะไรหลังหลังบ้านหลังบ้าน
หลังบ้าน
ใช่อ้อยไหม
อ๋ออ้อยค่ะอ้อย
อ่ะถามตรงๆพี่คนเนี่ยบางคนเขากลัวอ้อยเป็นชีวิตจิตใจ
ค่ะ อ่าเขาตัดค่ะ
ไม่เผา
ไม่เผาค่ะสังเกตได้จากรถที่ที่ที่รถบรรทุกอะค่ะที่ทุกอ้อยอะค่ะไม่ใช่อ้อยเผานะคะเขาตัดใช้รถตัดค่ะ
เขาตัดกันมานานหรือยังพี่
ตัดกันนานแล้วนะคะเพราะว่าอ่าเปอร์เซ็นต์น้ำตาลนะคะถ้าเผาอะมันจะเปอร์เซ็นต์น้อยค่ะขายไม่ได้ราคานะคะถ้าเกิดเป็นอ้อยตัดอะค่ะจะเปอร์เซ็นต์จะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงแล้วก็ได้ราคาค่ะโรงงานเขาจะอ่าใช่
อ่า ไม่มีนะพี่นะ เขาเอาคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจนะ
ไม่มีไม่ได้เผาไม่ได้
มานอนพักที่นี่กะว่าจะมาตากอากาศบริสุทธิ์หนีฟินอ่าฝุ่นอะไรนะ พี เอ็ม สองจุดห้า
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่นี่เผาหลังบ้านเลยไม่มีนะ
ไม่มีค่ะไม่มี่ค่ะอาจจะมีแบบเผาอ่าเล็กๆน้อยๆใบไม้อะไรเงี้ยมีบ้างนะคะ
อา อ่าแต่อ้อยไม่เผา
ค่ะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เผาอ้อยไม่เผาแบบเป็นพื้นที่เป็นไร่ไม่เผาค่ะ
ตอนเขาเก็บเกี่ยวพี่ฝุ่นเนี่ยมีไหม
ค่ะ เก็บเกี่ยวก็ไม่มีฝุ่นนะคะ <laughs> ไม่ไม่เห็นฝุ่นนะคะและใบใบเนี่ยวันเดียวจบค่ะใบเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตัดแล้วอะค่ะมันก็จะเป็นปุ๋ย
วันเดียวก็จบ อ
ค่ะ
ื
ใช่ใบก็จะเป็นปุ๋ย
ม อ่ะโอเคผมพยายามจะถามทุกอย่างให้ที่มันคิดว่ามันเป็นปัญหานะครับอะไรที่เป็นปัญหาท่านผู้ชมในพิมพ์ช่วยกันพิมพ์มาหน่อยเดี๋ยวผมจะถามให้หมดนะครับวันนี้เหมือนผมไม่ได้มารีวิวขายให้ที่พี่อ่ะเขาเขาเรียกไงไม่ได้มาเชียร์ขายอ่ะเหมือนผมมาสอบสวนพี่อ่ะ <laughs> ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับนุ่นใช่ไหมพี่ที่พี่บอกอ่ะห้าสิบสองงวดนะนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูแล้วกันนะครับผมจะถามเบอร์พี่สักหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับว่าพี่เขาเบอร์อะไรนะครับถ้าสนใจโทรหาพี่เขาไม่สนใจไม่ต้องโทรอ่ะสนใจมาดูไม่สนใจไม่ต้องมาดูเปลืองค่าน้ำมันรถนะครับเสียเวลานะครับมาแล้วเนี่ยไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆผมพยายามจะเชียร์ว่าจะซื้อบ้านซื้อที่ดินที่ไหนเนี่ยเอาที่เราชอบจริงๆชอบแล้วโทรคุยก่อนหาข้อมูลก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยผมเข้าข้างท่านผู้ชมนะคนซื้อนะยุคนี้นะเพราะว่าคนขายหลอกกันเยอะนะครับเล่ห์เหลี่ยมกันเยอะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ท่านเสียตังค์ฟรีไม่ชอบจะซื้อทำไมอ่ะมาถ้าจะมาชมเนี่ยมาชมได้นะครับมาขับรถเที่ยวอะไรได้นะครับมาดูที่ว่าเอ๊ะพี่เขามีจริงไหมห้าสิบสองงวดนะแล้วแถวเนี้ยพี่เขามีหลายแปลงนะครับแปลงอื่นเนี่ยถ้าแปลงนี้ไม่ชอบมีอีกไหมนะครับแต่ถ้ายังที่บอกชมแล้วยังไงก็ไม่ชอบทรงบ้านยังไงก็ไม่ชอบไอ้นู่นก็ไม่ชอบไอ้นี่ก็ไม่ชอบก็ยังไม่ต้องดูยังไม่ต้องมามันจะเสียเวลาท่านอ่ะเบอร์พี่สุเบอร์อะไรขอช้าๆหน่อยครับพี่
ค่ะ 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 ศูนย์หกห้าสี่หกเก้าหนึ่งสี่หกเก้าค่ะ
อีกสักรอบสิครับพี่
ศูนย์หกห้า สี่หกเก้า หนึ่งสี่หกเก้า ค่ะ
โทรได้ตลอดไหม
โทรได้ตลอดค่ะ
กลางคืนพี่รับสายด้วยเหรอ
รับนะคะ รับรับเพราะนอนดึกอยู่แล้วค่ะ
ไม่เกินกี่ทุ่มพี่
เที่ยงคืนได้อยู่ค่ะ
ได้นะพี่นะแต่ถ้าเป็นผมผมด่า
ค่ะ <laughs>
<laughs> พี่สุได้แต่ผมด่าคืออย่างนี้
นอนดึกค่ะนอนดึกค่ะ
คือผมเข้าใจอันนี้ผมให้ความรู้ท่านผู้ชมด้วยนะฮะว่าเวลาจะซื้อที่ซื้อบ้านเนี่ยด้วยส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะซื้อด้วยเหตุผลไอ้ไม่ขอโทษจะซื้อด้วยอารมณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะซื้อด้วยอารมณ์ไม่ได้ซื้อด้วยเหตุผลนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมจะจดเบอร์ไว้ก่อนแล้วผมจะโทรมาตอนเช้าแล้วจะโทรมาหาข้อมูลโทรมาตอนเที่ยงคืนพี่จะหลับเงี้ยมันจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เราต้องซื้อที่ซื้อบ้านด้วยเหตุผลตัดอารมณ์ออกไปก่อนนะครับแล้วจะได้ประโยชน์นะครับไม่งั้นจะเสียเวลาเสียตังค์ฟรีด้วยอ่าแล้วผมก็จะเข้าใจผู้ซื้อว่าเขาอยากขายนะครับเขาถึงรับโทรศัพท์แต่ถ้าบางคนเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะเนาะบางทีถ้าโทรในช่วงกลางวันได้จะดีที่สุดอ่าแต่ถ้าพี่สุอนุญาตก็โทรมาได้กลางคืนนะครับแต่อย่าเกินเที่ยงคืนแล้วกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอเบอร์ช้าๆพี่อีกรอบหนึ่งครับพี่
ศูนย์หกห้า สี่หกเก้า หนึ่งสี่หกเก้าค่ะ
อ่าโอเคครับโทรอ่าสมมุติว่า ไม่สะดวกโทรพี่บางคนอยู่ต่างประเทศ
add ไลน์ได้ ไอดี
บันเขียวได้เลย
ไอ ดี เบอร์นี้เลยค่ะ
อ่าโอเคครับผม
หรืออ่า TikTok ในแชท TikTok หรือในอ่าเพจนะคะ ในแชทเพจก็ได้ค่ะ
ในแอปสีดำพี่ชื่ออะไร
อ่า Asset Tourist ค่ะ
Asset
ค่ะ
Tourist
ค่ะ
และแอปสีฟ้าพี่ชื่ออะไร
Asset Tourist เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเขียนยังไงพี่
ใช่ A double S E T วรรคนะคะ แล้วก็ T O แล้วก็ R I C H ค่ะ
อ่ามีภาพความเคลื่อนไหวต่างๆอยู่ทั้งนั้นในนั้นหมดเลย
ค่ะ
ทั้งในสื่อทุกสื่อเนี่ยพี่ลงความเคลื่อนไหวทั้งหมดเช่นการสร้างบ้านก็มี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็มาโอนก็มี
ค่ะ
สร้างภาพไหมพี่
ไม่สร้างค่ะ เราเอาเรื่องจริงค่ะ คุณบอย ไม่ชอบสร้างภาพค่ะ
อ่ะไม่จ้างใครมารับโฉนด
ไม่มีค่ะ
อ่ะโอเคครับผมพยายามจะเอาข้อมูลตรงๆเพราะฉะนั้นยุคนี้ของผมเนี่ยถ้าเจ้าของคนไหนไม่ชัวร์ผมไม่มาเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเอาให้มั่นใจว่าคนซื้อไม่เสียน้ำตาแล้วก็ไม่เสียตังค์ฟรีไม่ตามด่าคนขายที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยซื่อไม่ค่อยตรงกันเลยคดโกงกันเพียบเลยนะครับแต่ของพี่สุเนี่ยที่ผมมั่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือผมมาร่วมงานกับพี่เนี่ยก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกแปลงโอนจริง อ่าแล้วก็ มีเสียงสะท้อนกลับมาจากผู้ซื้อว่าสบายใจได้อ่าผมก็ยินดีนะครับขอให้พี่รักษามาตรฐานตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมไม่เข้าผมไม่เข้าในบ้าน
ค่ะ
ชั้นหนึ่งก็ไม่เข้า
ค่ะ
ชั้นสองก็ไม่เข้าเอาไว้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาชมด้วยตัวเองว่าถูกโฉลกไหมดีไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหมุนตัวอีกรอบนึงนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับหกร้อย
ค่ะ
เจ็ดร้อยคนไม่หนีไปไหนนะครับวันนี้ผมเอาข้อมูลตรงๆมาเลยนู่นไอ้แทงน้ำสีฟ้านะครับส่วนมีน้ำหรือไม่มีน้ำก็ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับมะพร้าวก็มีอยู่อย่างนี้นะครับอ่าเพื่อนบ้านลองสุ่มมาดูนะครับแต่จะซื้อบ้านซื้อที่ทุกที่ผมแนะนะฮะอย่าดูเฉพาะตอนที่จะวางมัดจำครั้งเดียวให้มาดูหลายๆช่วงเวลาหน่อยละกันวันนี้พี่สุไม่โกรธนะผมไม่ได้เชียร์ขายพี่
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ผมให้ข้อมูลที่แท้จริง
ดีค่ะ
นะครับแต่ถ้าคนชอบเขาจะมาหาพี่เอง
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่สุมากนะครับขอให้ พี่ขายได้ไวๆแล้วก็มีที่ดีๆที่ที่มีคุณภาพคู่กับคุณธรรมได้ต่อเนื่องเลยแล้วกันนะพี่นะ
ค่ะ
อ่ะพี่สุมีอะไรฝากท่านผู้ชมหน่อยไหม
<laughs> เราจะสวัสดีแล้ว
<laughs> มีอะไรฝากหน่อยไหม
ก็ อ่าถ้าเกิดว่าท่านไหนที่หาที่นะคะ หรือหาบ้านที่อ่าพักอ่าอ่ายามเกษียณนะคะ คือต้องใช้ชีวิตบั้นปลายอ่ามาอยู่ในที่ไหนที่ใดที่หนึ่งนะคะ ก็ขออยากให้อ่าทุกท่านนะคะ survey ดูก่อนก็ได้ค่ะ ว่าที่เนี้ยอ่าจะอยู่ได้จริงไหมเหมาะกับตัวเราไหมค่ะ เหมาะกับครอบครัวเราไหม
อ่า อ่ะโอเคครับเอาลูกเอาเมียเอาสามีเอาพ่อกับแม่มาดูด้วยทั้งหมดเลย
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณพี่สุมากนะครับพี่ขอบคุณที่ให้ความจริงใจกับทุกท่านเลยแล้วกันครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ